เข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ เรายังมีความบันเทิงมาฝากทุกๆคนกันอีกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
มาที่อัปเดตความเคลื่อนไหวกองละครล่าสุดปิดกล้องไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วค่ะสำหรับมรกตสีรุ้งจากค่ายโก CPG บอกเลยในปีหน้า 2567 แฟนๆ ได้เตรียมดูเรื่องราวบู๊ระห่ำกันได้เลยค่ะ ซึ่งวันสุดท้ายของการถ่ายทำทีมนักแสดงก็มากันครบทั้งบูม เกรซ พัชร์สิตา อ้นอัครวัฒน์เกรซฮาร์เปอร์ เติร์กนัชนนท์และแอลกมลวัน โดยมีคุณพิมพ์สุภักดิ์ภรรยาของคุณอาฉลองภักดีวิจิตรเป็นตัวแทน มาดูการถ่ายทำวันสุดท้าย พร้อมขอบคุณทีมงานและทีมนักแสดงทุกคนที่ร่วมเหนื่อยกันมาตลอด ส่วนฝั่งนักแสดงก็ยังมีเรื่องฮาๆมาแซวกันจนวันสุดท้ายว่าแต่ใครโดนแซวหนักสุดไปฟังกันค่ะ
ก็บอกพี่พิมพ์ไว้ตรงนี้เลยค่ะจริงๆก็คิดถึงกันมากขอเป็นภาคสองเลย แต่สายตาพี่บูมดูไม่ใช่ยังไงคะ
โอ้ดีใจครับดีใจครับ ภาค2ใช่ไหม
ภาคสอง
เสียดายไปได้แค่5คนต้องเลือกแล้วแหละ ต้องหายไปคนหนึ่ง
หายไปคนหนึ่งพี่
เบื้องหน้าเนี่ยไม่ต้องบอกอยู่แล้วครับสนุกแน่นอนครับผมค่ายนี้การันตีอยู่แล้วแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็ดีใจครับที่ได้เจอน้องๆเพราะว่าเพิ่งเคยร่วมงานกับน้องอ้นน้องแอลแล้วก็น้องเติร์กครั้งแรก
มีบูมต้องมีเติร์กสิไม่ใช่แล้ว โอ้ตายแล้ว
ถ้าพี่ไม่เล่นเติร์กก็ว่างเลยนะ
ใช่พี่
อ้าว
รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับที่ได้เล่นละครเรื่องมรกตสีรุ้งนะครับผมก็มีหลายอย่างที่พี่ๆเขาแนะนำผมแล้วก็ ผมก็ฟังแล้วก็คือนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ทำให้งานออกมาได้ดีกว่าเดิม ก็คือพี่บูมบอกว่าถ้าเกิดมีบูมก็ต้องมีเติร์กครับผม
เราก็ปิดกล้องแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากแฟนๆ 7HD ค่ะ ให้ติดตามชมละครเรื่องมรกตสีรุ้งด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ